โอเคนะคะ ได้แล้ว ขอบคุณพระเจ้าค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เจนจะขอมาแบ่งปันต่อในเรื่องของการแลกเปลี่ยนที่ไม่สมเหตุสมผลที่เคยแบ่งปันแล้วก็ค้างเอาไว้นะคะ ก่อนอื่นเลยขอทบทวนก่อนเนาะว่าเราได้แบ่งปันไปถึงตอนไหนแล้วนะคะ เราได้แบ่งปันไปถึงเรื่องของความจริงแห่งการแลกเปลี่ยนที่ไม่สมเหตุสมผลหกประการ เราได้เรียนประการที่หนึ่งถึงประการที่สามไปแล้วนะคะ ขอทบทวนประการที่หนึ่งก็คือพระเยซูนะคะทรงถูกลงโทษเพื่อเราจะได้รับการยกโทษบาปและพระองค์ทรงฟกช้ำเพื่อให้เราได้รับการรักษาให้หายดี นี่คือประการที่หนึ่งนะคะ ประการที่สองนะคะ พระเยซูทรงถูกทำให้เป็นบาปด้วยความบาปของเราเพื่อเราทั้งหลายนั้นนะคะ จะได้เป็นผู้ที่ชอบธรรมชอบธรรมโดยความชอบธรรมของพระเจ้า และก็ประการที่สามพระเยซูทรงสิ้นพระชนม์ด้วยความตายของเราเพื่อเราจะได้มีชีวิตที่ครบบริบูรณ์นะอันนี้คือทบทวนเนาะที่เราเรียนถึงตรงนี้ วันนี้นะคะจะพูดถึงประการที่สี่ คือพระเยซูนะคะทรงเป็นคนจนด้วยความจนของเราเพื่อเราจะเป็นผู้ร่ำรวยและมั่งคั่งด้วยความรวยอันมีสง่าราศีของพระองค์นั่นเอง ความบาปนะคะพี่น้องได้เข้ามาในโลกนี้ทำให้มนุษย์เนี่ยยากจนทำให้ชีวิตของเราขัดสนความบาปทำลายชีวิตของมนุษย์นะคะแต่พระเยซูลงมาและก็รับเอาความบาปและรับเอาความยากจนของพวกเราไปด้วยนะคะและก็ได้หยิบยื่นความมั่งคั่งให้กับเราผู้เป็นบุตรของพระเจ้า พระบิดาของท่านนะคะที่สถิตอยู่ในสวรรค์เนี่ย เป็นผู้ที่รวยที่สุดเลยในจักรวาลนี้นะคะพี่น้อง ท่านรู้หรือไม่ว่าพระองค์ทรงมีความมั่งคั่งอย่างไม่จำกัด บางทีนะคะบางทีลูกเรามาขอเงินเราเนี่ยใช่ไหมพี่น้องเรายังมีความจำกัดเนาะเราบอกโอ้อันนี้แพงไปนะลูกเราซื้อไม่ได้อย่างเงี้ยเรามีความจำกัดนะเงินในกระเป๋าเราไม่พอนะคะแต่ว่า พระเจ้านะคะถ้าเราไปขอกับพระเจ้าพระบิดาที่ทรงสถิตในสวรรค์ของเราพระองค์มีสิ่งดีเยอะแยะมากมายนะคะอย่างไม่จำกัด พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่รวยที่สุดในจักรวาลนี้พระองค์ทรงเป็นเจ้าของทั้งภูเขาแม่น้ำลำธารนะคะเงินและทองก็เป็นของพระเจ้าพระเจ้าเป็นเจ้าของทะเลแล้วก็แผ่นดินทั้งหมดและทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในโลกนี้ สองโครินธ์บทที่แปดข้อที่เก้ากล่าวไว้ว่าเพราะท่านทั้งหลายรู้จักพระคุณของพระเยซูคริสต์เจ้าของเราแล้วว่าแม้พระองค์มั่งคั่งพระองค์ก็ยังทรงยอมเป็นคนยากจนเพราะเห็นแก่ท่านทั้งหลายเพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนมั่งมีเนื่องจากความยากจนของพระองค์ ในพระคัมภีร์นะคะพี่น้องที่บอกไว้เนี่ยว่า เพราะว่าท่านทั้งหลายรู้จักพระคุณของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา แม้พระองค์มั่งคั่งพี่น้องแต่พระองค์ก็ยังทรงยอมเป็นคนยากจน เพราะใครล่ะ ก็เพราะเห็นแก่เราค่ะพี่น้องเห็นแก่พี่น้องทั้งหลายในห้องนี้ อืมเพื่อเราทุกคนเลยพี่น้องในห้องนี้นะคะจะเป็นคนมั่งมีเนื่องจากความยากจนของพระองค์ มันเกิดการแลกเปลี่ยนขึ้นค่ะพี่น้องซึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนที่ไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลยที่ไม้กางเขนเมื่อ สองพัน กว่าปีมาแล้ว พี่น้องจ๋าให้เรารับเอาด้วยความเชื่อดีไหมจ๊ะ ให้เราโยนความยากจนให้กับพระเยซูบนไม้กางเขน แล้วเราก็รับเอาความมั่งคั่งของพระองค์ด้วยความเชื่อ ตอนที่พระเยซูคริสต์นะคะดำเนินชีวิตอยู่บนโลกนี้ สามสิบสาม ปี ก่อนที่พระองค์จะถูกจับตรึงที่กางเขน พระองค์ไม่เคยยากจนนะคะพี่น้อง พระองค์มีเงินมากมายเลยนะคะ พระองค์แบบ ไม่งั้นก็คงไม่มีคนมาทำบัญชีใช่ไหมคะ นะคะ พระองค์มีบ้านหลังใหญ่ อืมนะคะ ถ้าท่านอ่านพระคัมภีร์นะคะ ดูดีๆนะ พี่น้องจะสังเกตเลยว่าพระเยซูไม่เคยขัดสนแม้แต่ครั้งเดียว ไม่เคยอดอยาก ไม่เคยยากจน พระองค์มีเหลือกินเหลือใช้ แล้วก็พระองค์ยังสามารถช่วยเหลือคนจนได้ เมื่อใดที่พระเยซูยากจนนะคะ บางคนถาม บางคนคิดนะคะว่าตอนตอนที่พระเยซูอยู่ในโลกเนี่ย พระองค์ขัดสนมากๆเลยนะ พระองค์อาจไม่มีเงินสดมากมาย แต่พระองค์ไม่เคยขัดสนสิ่งใดในการรับใช้ของพระองค์เลย และเมื่อพระองค์นะคะ ส่งสาวกออกไปประกาศข่าวประเสริฐ พวกเขาก็ไม่ขัดสนสิ่งใดค่ะพี่น้อง ในพระคัมภีร์พูดในหนังสือลูกานะคะ บทที่ยี่สิบสอง ข้อที่สามสิบห้า บอกว่า พระองค์จึงตรัสถามเหล่าสาวกว่า เมื่อเราได้ใช้ท่านทั้งหลายออกไป โดยไม่มีถุงเงิน ไม่มีย่าม ไม่มีรองเท้านั้น ท่านขัดสนสิ่งใดบ้าง เขาทั้งหลายทูลตอบว่าหามิได้ เป็นไงคะ เห็นหรือเปล่า แสดงว่าพระเยซูบอกว่าแม้แต่ศิษย์ของพระองค์ สาวกของพระองค์ก็ยังไม่ขัดสน ไม่มีใครเลยสักคนที่ขัดสน คนที่ตามพระองค์นะคะ สามปีนั้น เดินตามพระองค์ไม่มีใครสักสน เอ่อ ขัดสนสักคนเดียวเลย สาวกกับ เอ่อ พระเยซูกับสาวก สิบสอง คนนะคะ ไม่ได้ยากจน ไม่ได้ขัดสน สาวกและพระเยซูเองนะคะ มีเงิน นะคะ ที่จะรับใช้พระเจ้า และพวกเขาก็ให้เงินแก่คนจนเป็นประจำด้วยนะคะ ยอห์นบทที่ สิบสอง ข้อที่ สี่ถึงแปด นะคะ บอกว่าแต่สาวกคนหนึ่งของพระองค์ชื่อยูดาสอิสคาริโอต คือคนที่อาคนที่จะอายัดพระองค์ไว้ พูดว่าเหตุไฉนจึงไม่ขายน้ำมันเป็นเงินสักสองสามร้อยเดนาริอันนะคะ แล้วแจกให้คนให้แก่คนจน เขาพูดอย่างนั้นไม่ใช่เพราะเอาใจคนเอาใจใส่คนจน แต่เพราะเขาเป็นหัวขโมย คือเขาได้ถือกล่องเก็บเงิน และได้ยักยอกเงินที่ใส่ไว้ในนั้น พระเยซูตรัสว่าช่างเขาเถิดให้เขาเก็บน้ำมันนี้ไว้ จนถึงวันฝังศพของเรา เพราะว่ามีคนจนอยู่กับท่านเสมอ แต่เราจะไม่อยู่กับท่านเสมอไป ในหนังสือยอห์นนะคะ พี่น้องบทที่ สิบสอง ข้อที่ สี่ถึงแปด นี้ ได้แสดงให้เห็นว่าพระเยซูไม่เคยขัดสนตอนที่พระองค์ทำงานรับใช้พระบิดาอยู่ในโลกใบนี้ แต่สาวกคนหนึ่งของพระเยซูนะคะ ซึ่งก็คือยูดาสอิสคาริโอต บุตรชายของซีโมน แล้วก็เป็นคนที่ทรยศพระองค์พูดว่าเหตุไฉนไม่จึงไม่ขายน้ำมัน ซึ่งจะได้สัก สองสามร้อย เดนาริอัน แล้วก็จะแจกให้แก่คนจนใช่ไหมคะ ที่เขาพูดอย่างนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาอยากจะเอาใจใส่คนจนนะคะ แต่เพราะว่าเขาเป็นขโมย เพราะเขาได้ถือย่าม เขาได้ถือถุงเงินนะคะพี่น้อง และเขาก็แบบยักยอกเงินบางส่วนไว้เสมอ พระเยซูจึงตรัสว่าช่างเขาเถอะ อืม ที่เขาทำอย่างเนี้ย เพื่อแสดงถึงวันฝังศพของเรา เพราะว่ามีคนจนอยู่กับท่านเสมอ แต่เราไม่ได้อยู่กับท่านเสมอไป พระเยซูนะคะ ทรงมีถุงเงินของพระองค์ ในถุงมีเงินใช้มากมากมายเพียงพอในการทำพระราชกิจของพระองค์ในยุคนั้นนะคะ พี่น้อง ยอห์นบทที่ สิบสาม ข้อที่ ยี่สิบเก้า บอกอีกว่า บางคนคิดว่าเพราะยูดาสถือกล่องเก็บเงินพระองค์จึงตรัสบอกเขาว่าจงไปซื้อสิ่งที่เราต้องการสำหรับงานเทศกาลนี้ หรือตรัสบอกเขาว่าเขาควรจะให้ทานแก่คนจนบ้าง ในหนังสือพระธรรมยอห์นตอนนี้นะคะ พระคำบอกว่าบางคนน่ะคิดว่ายูดาสถือถุงเงิน พระเยซูจึงบอกให้เขาไปซื้อสิ่งที่ต้องการสำหรับเทศกาลนี้ หรือตรัสบอกเขาว่าเขาควรจะให้ทานแก่คนจนบ้าง พระเยซูนะคะ ทรงมีเงินพอใช้ พอที่จะไปซื้อสิ่งจำเป็นสำหรับธุรกิจการงานของพระองค์ที่จะรับใช้พระบิดานะคะ นอกจากนั้นพระองค์บอกว่าเขาควรจะให้ทานแก่คนจนบ้าง เพราะว่าพระเยซูนะคะ ไม่ใช่มีแค่เพียงพอในการรับใช้ แต่พระองค์มีเหลือเฟือไปให้คนจน แจกจ่ายคนจนด้วย ดังนั้นนะคะ ข้าพเจ้าอยากจะหนุนใจพี่น้องในคริสตจักรว่า เราควรจะช่วยเหลือคนจนในคริสตจักรของเราด้วยเช่นกัน และคนจนในเมืองของเรานะคะ นั่นแหละท่านได้ติดตามฝ่าพระบาทของพระเยซู อย่าเป็นคนเห็นแก่ตัวนะคะ ให้เราออกไปช่วยเหลือแจกอาหารให้คนจน เอาผ้าห่มหรือว่าสิ่งดีๆนะคะ ให้คนจนในเมืองที่เราอยู่ในประเทศของเรา อย่าลืมช่วยเหลือคนจนที่อื่นด้วยนะคะ อย่างต่างประเทศอย่างกลุ่มของพวกเราเนี่ย เราก็มีเนาะ เอ่อ ที่เราส่งเงินไปช่วยเหลือเด็กที่ประเทศยูกันดาใช่ไหมคะ แล้วเจนก็ได้สั่ง สั่งหนังสือพระคัมภีร์ฉบับเด็กนะคะ เป็นการ์ตูนเนี่ย จะส่งไปให้กับพวกเขาด้วยใน ในการส่งพัสดุรอบต่อไป เราจะส่งเสื้อผ้าแล้วก็ถุงเท้าแล้วก็อาหาร อ่า อาจจะไม่เป็นอาหารแต่เป็นขนมมาหาให้เด็กๆได้ทานกันนะคะ ที่ประเทศยูกันดาที่ขาดแคลนนะคะ เราจะพบว่าพระเยซูนะคะ ไม่เคยอดอยากเลย พระเยซูมีเหลือกินเหลือใช้นะคะ นอกจากนั้นวิธีที่พระเยซูได้เงินก็เป็นวิธีที่แบบว่า อ่า ไม่ธรรมดาค่ะพี่น้องนะคะ ในภาษาอังกฤษบอกว่า unconventional ไม่ธรรมดาค่ะพี่น้อง ที่คนทั่วไปเนี่ยใช้เงินนั้นมีคุณค่าเหมือนกันนะคะ ไม่ว่ามันมาจากธนาคารหรือว่ามาจากปากของปลา พระเยซูนะคะ พี่น้องเอาเงินมาจากปากของปลาค่ะพี่น้อง พระเยซูอัศจรรย์ไหมคะ พระองค์แบบก็ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของพระองค์ในโลกนี้ใช่ไหมพี่น้องนะคะ เราเนี่ยโอ้ทำงานก็จะได้ตังค์ใช่ไหม แต่พระเยซูพี่น้องไม่จำกัด พระองค์มีวิธีที่จะได้เงินนะคะ ที่อัศจรรย์ใจพวกเรานะคะ ในพระธรรมแมทธิวนะคะ บทที่ สิบเจ็ด ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด กล่าวไว้ว่า อ่ามีคนมานะคะโทษที แมทธิวบทที่สิบเจ็ดข้อที่ยี่สิบเจ็ด แต่เพื่อไม่ให้เขาสะดุดท่านจงไปตกเบ็ดที่ทะเล เมื่อได้ปลาตัวแรกขึ้นมาก็ให้เปิดปากมันแล้วจะพบเงินตราเชเคลหนึ่ง จงเอาเงินนั้นไปชำระค่าบำรุงพระวิหารสำหรับเรากับท่านเถิด นะคะพระเยซูยกขนมปังขึ้นยกปลาขึ้นแล้วก็ทำการมหัศจรรย์เลี้ยงผู้ชายได้อย่างน้อย ห้าพัน คนจากขนมปังห้าก้อนปลาสองตัว พระเยซูสามารถที่จะเลี้ยงดูคนของพระเจ้าได้อย่างมหัศจรรย์พระองค์ไม่เคยยากจนนะคะพี่น้องอยู่ในพระธรรมแมทธิวบทที่สิบสี่ข้อที่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ดังนั้นเองนะคะตอนที่พระเยซูยังทรงดำเนินชีวิตอยู่บนโลกนี้ รับใช้พระบิดานั้นพระองค์ทรงมีเหลือเฟือเหลือใช้พระองค์มีมากมายนะคะพอที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระบิดาให้สำเร็จ พระองค์ยังให้แก่คนขัดสนนะคะพระองค์ไม่เคยขาดสิ่งใด คำถามที่ตามมาก็คือ และพระคัมภีร์พูดเน้นในสองโครินธ์บทที่ แปดนะคะว่าพระเยซูทรงยากจนตอนไหนทั้งนั้นน่ะ ในพระในคำจำกัดนะคะคำว่าจนในพระคัมภีร์ไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีเงินซื้อบ้านหลังใหญ่ ไม่ได้มีเงินไปซื้อรถเบนซ์ บี เอ็ม ดับเบิลยู อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่คำว่าจนในพระคัมภีร์ในหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติ บทที่ยี่สิบแปดข้อที่สี่สิบแปด คือคำสาปแช่งอันหนึ่งในโลกมนุษย์ก็คือความจน และพระคัมภีร์พูดเน้นถึงหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ยี่สิบแปดให้คำจำกัดความของคำว่าจนนะคะ ในพระคัมภีร์บอกว่าเพราะฉะนั้นท่านจึงต้องปรนนิบัติศัตรูของท่านซึ่งพระเจ้าทรงใช้มาต่อสู้ท่านด้วยความหิวและกระหายเปลือยกายและขัดสนทุกอย่างและพระองค์ทรงวางแอกเหล็กบนคอของท่านจนกว่าพระองค์จะทำลายท่านเสียสิ้น ในพระคัมภีร์กล่าวว่าเพราะฉะนั้น ท่านจึงต้องปรนนิบัติศัตรูของท่านซึ่งพระเยโฮวาทรงใช้มาเพื่อต่อสู้ท่านด้วยความหิวและความกระหายเปลือยกายและขัดสนทุกอย่าง คำจำกัดความของคำว่าความจนนะคะพี่น้องมีสี่ประการคือหนึ่งหิวไม่มีข้าวกินนั่นเองสองกระหายไม่มีน้ำดื่มสามเปลือยกายไม่มีเสื้อผ้าใส่สี่ขัดสนทุกสิ่งทุกอย่างนั่นคือความจน พระเยซูนะคะทรงเข้าสู่ความยากจนในเวลาไม่กี่ชั่วโมงตอนที่ถูกจับไป ตอนที่พระองค์ทรงถูกจับไปตรึงที่กางเขนนั้นพระเยซูไม่ได้กินอะไรเลยไม่ได้ดื่มอะไรเลยแม้แต่ในหนังสือยอห์นบทที่สิบเก้าข้อที่ยี่สิบแปดพระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูร้องลงมาว่าเรากระหายน้ำ และก็มีทหารนะคะเอาน้ำนะคะเอ่อเอาสมอเนี่ยมาชุบน้ำเอ่อน้ำองุ่นใช่ไหมคะแล้วก็ยื่นให้พระองค์ดื่มเพื่อแก้เพื่อแก้กระหายนะคะ เพราะจริงๆแล้วพระองค์ทรงกระหายน้ำและดื่มน้ำส้มองุ่นนะคะทำให้ยิ่งกระหายน้ำมากขึ้นเขาแกล้งพระองค์ด้วยค่ะพี่น้องเพราะยิ่งดื่มมันเปรี้ยวใช่ไหมคะยิ่งดื่มก็จะยิ่งกระหาย ยอห์นบทที่สิบเก้าข้อที่ยี่สิบสาม ครั้นพวกทหารตรึงพระเยซูไว้ที่กางเขนแล้ว เขาทั้งหลายก็เอาฉลองพระองค์มาแบ่งออกเป็นสี่ส่วน ให้ทหารคนละส่วน เว้นแต่ฉลองพระองค์ชั้นใน ฉลองพระองค์ชั้นในนั้นไม่มีตะเข็บ ทอตั้งแต่ตลอดบนลงล่าง พระองค์ทรงกระหายน้ำ พระองค์ไม่มีอาหารกินเป็นเวลาหลายชั่วโมง แค่นั้นไม่พอนะคะ ทหารยังถอดเสื้อผ้าของพระองค์ออก เอาไปหมดเลย แล้วก็เอาพระองค์ไปตรึงที่กางเขน พระองค์ไม่มีเสื้อผ้าใส่เลยพี่น้อง พระองค์อยู่ในความจำกัดของคำว่ายากจน คือขัดสนทุกสิ่งทุกอย่างบนไม้กางเขน พระองค์ได้รับความยากจนของพวกเรา พระองค์ไม่ได้เป็นเจ้าของสิ่งใดอีกต่อไปเลยบนกางเขน หลังจากสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน พระศพของพระองค์ถูกฝังไว้ในอุโมงค์ที่ถูกยืมจากผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อโยเซฟ แม้แต่หลุมฝังศพก็ไม่ใช่เป็นของพระองค์ เขายืมนะคะ เอาผ้าป่านมาห่มพระศพของพระองค์ไว้ด้วย พระองค์ทรงยากจนเพื่อพวกเราทั้งหลาย ลูกาบทที่ ยี่สิบสาม ข้อที่ ห้าสิบถึงห้าสิบสาม มีชายคนหนึ่งชื่อโยเซฟ ชาวบ้านอามาริอาริมาเทีย หมู่บ้านพวกยิว ท่านเป็นสมาชิกสภา เป็นคนดีและชอบธรรม มิได้ยอมเห็นด้วยในมติและการกระทำของพวกเขาทั้งหลาย และโยเซฟเป็นผู้คอยท่าแผ่นดินของพระเจ้า ชายคนนี้จึงเข้าไปหาปีลาตขอพระศพของพระเยซู เมื่อเชิญพระศพลงแล้ว เขาจึงเอาผ้าป่านพันหุ้มไว้ แล้วเชิญพระศพไปประดิษฐานไว้ในอุโมงค์ ซึ่งเจาะไว้ในศิลาที่ยังไม่มี มิได้วางศพผู้ใดเลย สองโครินธ์บทที่เก้าข้อที่แปดบอกว่า และพระเจ้าทรงฤทธิ์อาจประทานของดีทุกสิ่งอย่างอุดมแก่ท่านทั้งหลาย เพื่อให้ท่านมีทุกสิ่งทุกอย่างเพียงพอสำหรับตัวเสมอ ทั้งจะมีสิ่งของบริบูรณ์สำหรับสิ่งที่ดีทุกอย่างนะคะ พระเยซูตอนนั้นยากจนเพราะให้เรามั่งมีในวันนี้ ฉบับภาษาอังกฤษนะคะบอกว่า and God is able to make all grace abound toward you, that you always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. อันนี้ฉบับ King James นะ King James นะคะ New King James ดังนั้นพี่น้องคริสเตียนจ๋าไม่ต้องยากจนอีกต่อไป ความยากจนไม่เป็นของคริสเตียนอีกต่อไป เพราะว่าที่ไม้กางเขนเมื่อ สองพัน กว่าปีมาแล้วนั้น พระองค์ได้รับความยากจนของเรา และให้ความมั่งคั่งและมั่งมีแก่เราเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเองนะคะ จึงมีพระสัญญาในพระคัมภีร์สองโครินธ์บทที่เก้าข้อที่แปดที่เราอ่านเมื่อสักครู่นี้ ในฉบับภาษาอังกฤษที่อ่านให้พี่น้องฟังเมื่อสักครู่ เมื่อสักครู่ค่ะ ไม่ใช่เมื่อสักกี้ เริ่มไปแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ มีคำว่า all และ everything คืออะไร คือทุกสิ่งทุกอย่างเลย พระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์นะคะ อาจประทานของดีทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างอุดมด้วยนะคะ ไม่ใช่แบบประทานนิดเดียว แต่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า abundant คือเยอะมาก อุดมมั่งคั่งเหลือเฟือ ให้แก่ท่านทั้งหลาย เพื่อให้ท่านมีทุกสิ่งทุกอย่างเพียงพอสำหรับตัวเสมอ ทั้งจะมีสิ่งของบริบูรณ์ สำหรับงานดีทุกอย่างด้วย ไม่ใช่แค่มี everything เพราะพระเจ้านั้นนะคะ ได้ประทานพระคุณอันอนันต์ อุดมแก่ท่านทั้งหลาย ไม่ใช่แค่แก่บางคน แต่ทุกคนในคริสตจักร เพื่อท่านจะมีทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นของท่านทั้งหลาย ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเพียงพอสำหรับตัวท่านเสมอ ทั้งจะไม่พอแค่ตัวท่าน แต่จะยังมีสิ่งของซึ่งบริบูรณ์เพื่อให้ท่านไปทำการดีอีกมากมายหลายอย่างด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างเพียงพอ มากมาย เหลือเฟือ เหลือกิน เหลือใช้ พระคัมภีร์ข้อเดียวนะคะ พูดคำว่าทุกสิ่งทุกอย่างหลายครั้งมาก ข้อนี้ข้อเดียวนะคะ เห็นไหมคะว่าพระเจ้าทรงสัญญาว่าเราจะไม่ขัดสนเลยพี่น้อง ให้เรารับเอาด้วยความเชื่อ พรุ่งนี้เช้านะ เราตื่นขึ้นมาพูดเลยนะคะ ให้เราสารภาพด้วยความเชื่อว่า ข้าพเจ้าจะมีทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเพียงพอ จะมีอาหารกินบนโต๊ะ ข้าพเจ้าจะมีเงินเลี้ยงลูก ลูกจะไปโรงเรียนได้ ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน ข้าพเจ้าจะออกไปซื้ออาหารได้ ข้าพเจ้าจะไม่อดตาย พระเจ้าจะเลี้ยงดูข้าพเจ้า อาจารย์เปาโลนะคะ ได้เน้นเรื่องนี้มากเวลาที่ท่านเขียนพระคำเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนนี้มาโดยพระคุณของพระเจ้า พี่น้องจ๋าให้เรารับเอาด้วยความเชื่อ แต่ข้าพเจ้าไม่ได้พูดว่าท่านจะมีเป็นเงินเป็นล้านๆนะคะ ไม่ได้เน้นเรื่องการเป็นมหาเศรษฐี พระเจ้าสามารถให้เราเป็นเศรษฐีได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนเป็นเศรษฐีนะคะ แต่แค่จะบอกว่าเราจะไม่ขัดสนค่ะพี่น้อง เอเมนไหมคะ มันคนละเรื่องกันนะคะพี่น้อง พระเจ้าไม่ได้สัญญาว่าจะให้เงินเป็นล้านๆแก่พวกเรา พระองค์ไม่ได้พูดอย่างนั้น แต่พระเจ้าสัญญาว่าเราจะไม่ขัดสน และเราจะมีเหลือกินเหลือใช้เพื่อไปทำการดีทุกอย่างนะคะ อยากจะบอกว่าเจนได้รับจริงๆพี่น้อง เหลือเฟือจริง วันก่อนนะคะ แมทธิว เมื่อวานนี้ค่ะ แมทธิวไปได้ไข่ไก่มา หกร้อยฟองค่ะพี่น้อง ราคาแค่แปดปอนด์ ได้หมูมาห้ากิโลราคาแค่ห้าปอนด์ คือพระเจ้าให้เรามีเยอะอ่ะ เหลือเฟือเห็นไหม เหลือกินน่ะ แจกเพื่อนบ้านทีนี้ เอาไข่ไก่อะค่ะ มาแพ็คใส่ถุงละสิบฟอง แล้วก็เดินไปแจกเพื่อนบ้าน <laughs> คือเราเยอะไง แจกคนค่ะ นี่แหละค่ะ ไม่ขัดสนเห็นไหม เหลือเฟือ เหลือกิน เหลือใช้ เอเมน นะคะ ขอบคุณพระเจ้า ดังนั้นเองนะจ๊ะพี่น้อง ท่านต้องติดกับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ อยู่เสมอ ก่อนที่ท่านจะไปทำงาน หรือจะตัดสินใจนะคะ ใช้เงินเนี่ยต้องระมัดระวังอย่าไปสร้างหนี้ เพราะว่าการมีหนี้สินเนี่ยไม่ถูกต้องตามหลักพระคัมภีร์นะคะ ให้เราฟังเสียงของพระวิญญาณ อย่าใช้เงินในสิ่งที่ผิด อย่าสุรุ่ยสุร่าย ไม่ใช่พระเจ้าบอกจะอวยพรให้เราไม่ขัดสนเสร็จแล้วเราก็แบบใช้เงินแบบฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายแบบไม่มีสติปัญญา ไม่ทำแบบนั้นนะคะ เพราะว่าเราจะนำตัวเองไปสู่ความยากลำบาก แล้วเราจะมาโทษพระเจ้าทีหลังก็ไม่ได้นะคะ จะบอกว่าพระพรนะคะ มีอ่ามีพระพรสองประเภทในพระคัมภีร์ พระพรประเภทที่หนึ่งก็คือเป็นพระพรธรรมดา ที่เป็นสิ่งทุกอย่างที่ในชีวิตประจำวันของเรา ส่วนอันที่สองคือพระพรที่ยิ่งใหญ่กว่า อยู่ในกิจการบทที่ ยี่สิบ ข้อที่ สามสิบห้า นะคะ ข้าพเจ้าได้วางแบบให้แก่ท่าน ท่านทุกอย่าง ท่านทุกอย่างแล้วคือให้เห็นว่าโดยทำงานเช่นนี้ ขอโทษนะคะ ขออ่านมาอีกรอบหนึ่ง ข้าพเจ้าได้วางแบบอย่างให้แก่ท่านทุกอย่างแล้ว คือให้เห็นว่าโดยทำงานเช่นนี้ควรจะช่วยเหลือคนที่มีกำลังน้อย และให้ระลึกถึงพระวจนะของพระเยซูเจ้า ซึ่งพระองค์ตรัสว่า การให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ พี่น้องจ๋า ถ้าท่านไม่ต้องการที่จะขัดสน ให้ท่านหว่านเมล็ดพืชออกไปค่ะ ท่านก็จะเก็บเกี่ยวมากขึ้นกลับคืนมา พระเจ้าทรงมีน้ำพระทัยนะคะ อยากเห็นบุตรของพระองค์ทุกคนได้มีประสบการณ์แห่งพระพรที่ยิ่งใหญ่กว่า คือไม่ใช่แค่เพียงพอแต่ตัวสำหรับที่เราจะกินจะใช้เท่านั้น แต่พระองค์อยากจะจัดสรรให้เรามีมากมายเหลือเฟือ พระองค์อยากประทานสิ่งดีให้แก่เรามากมาย เพื่อที่เราจะแบ่งปันคนอื่น ไม่ใช่แค่เพื่อให้เราทำกิจการหรือกระทำการดีเพื่อพระองค์ แต่ให้เราให้แก่คนอื่นได้ด้วยนะคะสังเกตไหมว่าเมื่อเราหว่านเมล็ดข้าวเมล็ดหนึ่งลงไปแล้วนะคะ มันจะแตกออกมาเป็นต้นข้าวแล้วก็ออกรวง แล้วก็หลังจากนั้นก็มีหลายๆเมล็ด พระเจ้าอยากให้เราทำเช่นนั้น หนึ่งเมล็ดผลิตได้อีกเป็นพันเมล็ด ให้เรามีสติปัญญานะคะ คือที่เราจะให้ออกไปไม่เก็บไว้คนเดียว ให้แก่การงานของพระเจ้า ช่วยเหลืองานพันธกิจนะคะ เราต้องรับความสุขที่ยิ่งใหญ่กว่าไม่ใช่แค่ความสุขส่วนตัว ความสุขความสบายส่วนตัวเฉพาะท้องของเรากับเนื้อหนังของเราไม่ใช่ เราต้องได้รับความสุขที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ที่พระเจ้าจะให้เราและจะให้เรามากขึ้น เหมือนเรานะคะ เป็นเหมือนทางผ่าน สิ่งดีเข้ามาในมือของเราแล้วก็ผ่านออกไปสู่คนอื่น แล้วพระเจ้าก็จะผ่านมือเรามากขึ้นอีกมากขึ้นอีกมากขึ้นอีก และแน่นอนนะคะ มันจะเหลือบางส่วนที่เป็นของเราด้วยนะคะผ่านให้คนอื่นเหลือบางส่วนให้เราและในที่สุดในบัญชีธนาคารของเราก็จะยิ่งสูงขึ้นสูงขึ้นในมือของเราก็จะมีมากขึ้นอีกนะคะและเราก็จะยังมีอยู่เรื่อยๆแล้วเราก็แจกออกไปได้อีกเรื่อยๆพี่น้องเห็นภาพไหมคะ ดังนั้นนะคะ คนที่ไม่ฉลาดก็คือคนที่ชอบเก็บทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับตัวเอง และในที่สุดมันก็หมดไป มันเหมือนทะเลตายนะคะพี่น้อง คือมันจะมีทะเลตัวนึงใช่ไหมคะที่เรียกว่าทะเลตาย เพราะว่าน้ำแม่น้ำน้ำในทะเลนี่ไหลมาถึงทะเลตรงนี้แล้วมันไม่มีทางออก มันตัน ตรงนั้นมันเลยเค็มมาก นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนที่เค็มมากเราก็อาจจะตายได้พี่น้อง ตายด้านฝ่ายการเงินไง แล้วเราอย่าเป็นทะเลตาย นะคะ แต่ให้เราส่งต่อไปอีก คนที่ไม่ฉลาดก็คือคนที่ชอบเก็บทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับตัวเอง และในที่สุดมันจะหมดไป พระคัมภีร์นะคะ สอนเรื่องการให้เยอะมากๆเลย ดังนั้นเองนะคะ เราจะไม่ยากจน เราจะไม่ขัดสน เราจะมีเหลือกินเหลือใช้ เพราะพระเยซูทรงรับความยากจนของพวกเรา ข้าพเจ้าด้วยนะคะ ไปแล้วเรียบร้อย นี่คือประการที่สี่ที่จะปลดปล่อยเรานะคะ เราไม่จำเป็นต้องมีข้อสงสัยอีกต่อไป ว่าเราจะอดอยาก โควิดมารอบที่แปด เราก็จะยังมีกินมีใช้ และมีเหลือเฟือเพื่อไปทำการดีได้ด้วย เอเมนนะคะ พี่น้องขอบคุณพระเจ้าเนาะ เดี๋ยวขอจบไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาต่อกันครั้งหน้าค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ เอเมนค่ะ
ฮาเลลูยาเอเมนพระเจ้ายิ่งใหญ่ค่ะคุณ
เอเมน ฮาเลลูยา
ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
เจน
ขอบคุณคุณเจน
เจ้า
สนใจมากๆ
ค่ะพระเจ้า
อาเมนสรรเสริญ
เลย
อวยพรค่
ใจมากๆ
พระเจ้าค่ะ
ะ